เตรียมใจให้พร้อมสำหรับความตื่นเต้นที่อาจพลิกโฉมตารางคะแนนฟุตบอลไทยลีก ในสัปดาห์ที่ 9 ของฤดูกาล 2025-26 ลีก BYD SEALION 6 ลีก 1 เรามีการแข่งขันสำคัญ 2 คู่ที่จะถ่ายทอดสดให้แฟนบอลได้ติดตามแบบเรียลไทม์ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้หรือเพิ่งเริ่มสนใจกีฬาชนิดนี้ มาดูกันว่าทีมต่างๆ จะแสดงฟอร์มอย่างไรในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม 2568 แต่ที่น่าสนใจคือ ฟอร์มล่าสุดอาจไม่บอกเล่าทุกอย่าง เพราะการแข่งขันจริงๆ มักมีเซอร์ไพรส์ที่คาดไม่ถึงเสมอ ก่อนอื่นมาดูโปรแกรมการแข่งขัน และรายละเอียดของคู่ที่น่าสนใจกันอย่างละเอียด สัปดาห์นี้เป็นการต่อเนื่องของการชิงชัยในลีกสูงสุดของไทย ซึ่งเป็นเวทีที่ทีมต่างๆ พยายามพิสูจน์ตัวเองเพื่อเลื่อนอันดับหรือรักษาตำแหน่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อฤดูกาลก้าวเข้าใกล้ช่วงกลางอัตราการเสียประตูและการทำเกมรุกเป็นปัจจัยสำคัญ ที่นักเตะต้องปรับปรุง เพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จมากขึ้น เริ่มจากคู่แรก สุโขทัย เอฟซี พบกับ บีจี ปทุม ยูไนเต็ด นี่คือการพบกันในนัดที่ 9 ของลีก BYD SEALION 6 ลีก 1 ฤดูกาล 2025-2026 โดยสุโขทัย เอฟซี ซึ่งเป็นที่รู้จักในนาม ค้างคาวไฟ และอยู่ในอันดับที่ 10 ของตารางจะได้เล่นในบ้านที่สนามทะเลหลวงสเตเดียมและต้อนรับทีมเยือนอย่าง บีจี ปทุม ยูไนเต็ด หรือ เดอะ แรบบิท ที่อยู่ในอันดับที่ 5 สำหรับสุโขทัย เอฟซี แม้จะได้เปรียบจากการเล่นในบ้านแต่ฟอร์มการเล่นในช่วง 6 นัดหลังสุด ยังไม่เสถียรนัก ซึ่งหมายถึงการแสดงผลงานที่ไม่คงที่อาจมีชัยชนะบ้างแต่ก็เสียประตูได้ค่อนข้างมาก จนส่งผลต่อผลการแข่งขัน โดยรวมผลงานของพวกเขาคือชนะ 1 นัดเสมอ 4 นัดแพ้ 1 นัดยิงได้ 5 ประตูและเสียไป 5 ประตูเช่นกันทำให้ทีมดูไม่มั่นคงในเกมรับและเกมรุกหากคุณเพิ่งเริ่มดูบอลฟอร์มแบบนี้บอกให้รู้ว่า ทีมอาจต้องการปรับตัวเพื่อไม่ให้เสียแต้มง่ายๆในบ้านตัวเอง ในทางตรงกันข้าม บีจี ปทุม ยูไนเต็ดแสดงฟอร์มที่สดใสขึ้นเล็กน้อย โดยเฉพาะในด้านเกมรุกที่คมกริบ และการคว้าชัยชนะที่บ่อยขึ้นผลงาน 6 นัดหลังสุดของพวกเขาแข็งแกร่งกว่ามากคือชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัดยิงได้ 8 ประตูและเสียไปเพียง 5 ประตูเท่านั้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการโจมตีและการป้องกันที่ปรับตัวได้ดีขึ้น และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไป สถิติการพบกันใน 5 นัดหลังสุด บีจี ปทุม ยูไนเต็ดมีความเหนือกว่า โดยชนะไปถึง 3 ครั้งในขณะที่สุโขทัย เอฟซี ชนะได้แค่ 1 ครั้งและเสมอกันอีก 1 ครั้งทำให้ดูเหมือนว่าทีมเยือนนี้มีข้อได้เปรียบทางจิตวิทยาแต่การแข่งขันครั้งนี้อาจไม่เหมือนเดิมหากสุโขทัยใช้ประโยชน์จากสนามบ้านได้อย่างเต็มที่ ต่อไปเป็นคู่ที่ 2 อุทัยธานี เอฟซี พบกับราชบุรี เอฟซี นัดนี้เป็นส่วนหนึ่งของลีก BYD SEALION 6 ลีก 1 ฤดูกาล 2025-2026 นัดที่ 9 โดยอุทัยธานี เอฟซี ที่อยู่ในอันดับที่ 16 และมีชื่อเล่นว่า ช้างป่าห้วยข้าง จะเปิดบ้านที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีเพื่อต้อนรับทีมเยือนอย่างราชบุรี เอฟซี หรือ ราชันมังกร ที่อยู่ในอันดับที่ 4 อุทัยธานี FC ยังคงประสบปัญหาฟอร์มที่ไม่ดีนัก และยังไม่สามารถคว้าชัยชนะได้เลยในช่วง 6 นัดหลังสุดโดยเสมอไปถึง 3 นัด และแพ้อีก 3 นัดทำให้ทีมนี้อยู่ในสถานการณ์ยากลำบากในการขึ้นมาในตารางหากพิจารณาผลงานในบ้าน 5 นัดหลังสุดพวกเขาไม่ชนะเลย โดยเสมอ 3 นัด และแพ้ 2 นัด ซึ่งอาจบ่งชี้ถึงความยากในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพสนามและบรรยากาศในบ้านตัวเอง สำหรับผู้เริ่มต้นดูบอลเรื่องนี้สอนเราได้ว่าการเล่นในบ้านไม่ใช่เสมอไปว่าจะได้เปรียบถ้าทีมขาดความพร้อม ขณะที่ราชบุรี FC มีฟอร์มที่กำลังร้อนแรง โดยเฉพาะในเกมรุกที่เฉียบคมและอันดับในตารางที่สูงกว่าทำให้พวกเขาดูเป็นทีมที่พร้อมจะคว้าชัยชนะผลงาน 6 นัดหลังสุดของราชบุรีคือชนะ 3 นัดแพ้ 3 นัดยิงได้ถึง 13 ประตูและเสียไป 6 ประตู ซึ่งแสดงถึงความแข็งแกร่งในการทำประตูแม้จะมีแพ้บ้างสถิติการพบกันใน 4 นัดหลังสุด ราชบุรี FC ชนะ 2 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและอุทัยธานี FC ชนะได้ 1 ครั้งเท่านั้น แต่ที่นี่คือจุดที่อาจสร้างความขัดแย้งแหล่งข่าวหลายแห่งคาดการณ์ว่าหลักๆแล้ว ราชบุรี FC น่าจะเดินทางกลับบ้านด้วย 3 แต้มไม่ยาก โดยคาดว่าอุทัยธานี FC อาจแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-2 ซึ่งดูสมเหตุสมผล จากฟอร์มที่ต่างกันมาก แต่สำหรับแฟนของทีมอันดับคุณคิดว่าการคาดการณ์แบบนี้ยุติธรรมหรือไม่ บางคนอาจโต้แย้งว่าทีมที่มีความยากลำบากอาจพลิกสถานการณ์ได้ด้วยเกมรับที่หนักแน่น หรือเซอร์ไพรส์จากนักเตะตัวหลัก แต่ความเป็นจริงบอกว่าฟอร์มล่าสุดมักเฉลี่ยได้ผลจริงๆ ตอนนี้มาถึงโปรแกรมถ่ายทอดสดและช่องทางดูบอลสดกัน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้แฟนบอลทุกคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านหรือเดินทางเวลา 18.30 น.สุโขทัย FC พบ บีจี ปทุมยูไนเต็ดจะเริ่มขึ้นที่สนามทะเลหลวงสเตเดียมและคุณสามารถดูบอลสดได้ทาง AIS Play ที่ลิงก์ https://splay.ais.co.th/ ในช่อง Play Sport Football 3 รวมถึง Monomax ที่ https://www.monomax.me/ เพื่อให้คุณไม่พลาดช่วงสำคัญ ส่วนเวลา 19.00 น.อุทัยธานี FC พบราชบุรี FC ที่สนามกีฬากลาง จังหวัดอุทัยธานีก็มีให้ชมสดเช่นกันทาง AIS Play ในลิงก์เดียวกันแต่คราวนี้ในช่อง Play Sport Football 1 และ Monomax เพื่อให้คุณได้เห็นทุกความดูเดือดแบบครบถ้วน ในที่สุดแล้วการแข่งขันเหล่านี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความสามารถของทีมแต่ยังสะท้อนถึงความผันผวนของกีฬาฟุตบอลคุณคิดว่าทีมอันดับต่ำจะพลิกสถานการณ์ได้จริงหรือไม่ หรือว่าฟอร์มและสถิตินั้นสำคัญกว่าทุกอย่าง และหากมีใครเห็นต่างจากคาดการณ์นี้บอกเล่าความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะมาคุยกันเพื่อให้สนุกกับบอลมากขึ้น